สวัสดีครับ ก็มาถ่ายคลิป อ้อยเช่นเคยครับ อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าไอ้อ้อย สิงคโปร์ โบราณกับอ้อยสิงคโปร์ระยองครับ สองสายพันธุ์นี้ แตกต่างกันยังไง นะครับ สีลำก็มันจะแตกต่างกันว่าไอ้อ้อยสิงคโปร์ ระยองนี่ลำมันจะใหญ่แล้วลำจะเหลืองสีเหลืองๆกว่าครับนี่ครับสิงคโปร์ระยอง นะครับ อันนี้ถ้าเป็นตอที่สองเลือกดินบำรุงดีๆ ลำมันก็จะโตนะครับลำก็จะใหญ่ การปลูกก็คือ2 เมตรคูณ2 เมตรครับถึงจะได้ผลผลิตดีนะครับอ้อยชนิดนี้ กอหนึ่งก็จะได้เยอะเพราะแดดมันจะลงถึงข้างล่างถ้าปลูกถี่ก็ไม่ดีครับ นี่ถ้าจะปลูกสิงคโปร์นะ พันธุ์นี้ลำใหญ่นะครับ ลำใหญ่ๆเนี่ยมีถึง 5-6 กิโลเนี่ยนะครับถ้าปลูก ได้ดินได้ปุ๋ยดีๆลำมันจะใหญ่มากและสูง ก็มี3 เมตรนะครับเมื่อถึงการฤดูตัดได้นะครับจะได้ถึง3 เมตร ลำหนึ่งก็ 5-6 กิโลนะครับลำนี้ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอ้อยสิงคโปร์ เหลืองโบราณสิงคโปร์โบราณนะครับ ลำจะเล็กกว่า นี่ครับ อันนี้คือสิงคโปร์ โบราณนะครับลำจะเล็กกว่า นู่นครับสิงคโปร์โบราณนะล้ม เป็นอ้อยที่นิ่มครับเป็นลำที่นิ่มมันก็เลยล้ม อันนี้เป็นอ้อยตอแรกนะครับซึ่ง ปลูกแค่ หนึ่งข้อตาหนึ่งท่อนนะครับสองข้อตา ก็เลยมันตอแรกก็ได้นี่ครับลำก็สองสามลำอย่างเงี้ยลำน้อย ปลูกก็มีตอแรกก็ไม่คุ้มก็จะได้อยู่ก็ตอสองนะครับ ตอแรกก็จะได้ประมาณนี้ หรือว่าถ้าปลูกห่างๆก็จะได้เยอะผมปลูกไว้ ที่ว่าเห็นลำใหญ่ก็คือลำนี้ครับเพราะว่าปลูกห่างครับ นี่ก็คือ นะครับว่านี่สิงคโปร์โบราณครับ นะครับนี่ว่าสิงคโปร์โบราณไอ้ตรงนี้ปลูกห่าง ดินก็ปกติดินก็ไม่ดีนะแต่ทีนี้ผมอับ ปุ๋ยมาใส่เยอะหน่อยนึงก็เลยได้หลายหลายลำ คือบริเวณนี้แสงมันลงถึงนะครับ ผมถึงว่าการปลูกอ้อยเนี่ยต้องห่างนะครับ2 เมตร นะครับ อย่างน้อยก็ต้อง2 เมตรถ้าว่าน้อยกว่านี้มันจะลำมันจะไม่ค่อยเกิดนะครับแดดลงไม่ถึงก้นกอนะก็จะไม่ค่อย หน่อก็ฝ่อไปตายไปไม่เกิดอันนี้คือ อ้อยสิงคโปร์โบราณนะครับ <coughs> อ้อยสิงคโปร์โบราณครับ ทีนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือพูดถึงว่าเปรียบเทียบกันระหว่างสองพันเนี่ยนะ สิงคโปร์โบราณกับสิงคโปร์ระยองนี่มันจะเป็นยังไง ซึ่งรสชาติน้ำมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่า ลำจะใหญ่นะครับนี่ สิงคโปร์ระยอง ลำจะออกสีเหลืองๆนะครับเมื่อแกะกาบใหม่ๆลำก็ยังสีเหลืองหน่อออกมานี่ครับนี่ครับตอสองหน่อใหญ่ๆมากเลยนะครับนี่หน่อออกมา หน่อใหญ่แต่ต้องปลูกห่างนะครับระยะระหว่างกอก็ต้องปลูก2 เมตรคูณ2 เมตรถึงจะได้ ผลผลิตดีกอหนึ่งก็ใส่สัก3 ท่อนนะ3 ท่อนก็ประมาณ 3-4 ข้อตา 6-7 ข้อตาแหละครับประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถึงจะได้กอใหญ่นะ พอปีแรกก็จะได้กอใหญ่ถ้าใส่ ท่อนพันธุ์น้อย ก็จะได้การแตกกอก็น้อยนะครับใน ปีแรก ถ้าอยากจะได้เยอะหน่อยก็1 เมตร2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับแล้วก็ใส่ท่อนพันธุ์3 ท่อนไม่ต้องปลูกหลายกอแล้วครับ ปลูกน้อยกอหน่อยแต่ว่าจะได้ปริมาณ ที่เยอะนะครับ แนะนำพันธุ์นี้ถ้าอ้อยคั้นน้ำนะส่วนมาก มันก็ผมก็อนุรักษ์ไว้ ก็ได้ประมาณสัก ตอนนี้เอาไปขยายไว้50 กอก็เหลืออยู่ไม่มากนะครับอันนี้ก็ว่าถ้ามีใครสั่งก็จะตัดไปเหมือนกันนะครับขยายว่าจะลงให้เยอะๆจะปลูกใหม่โดยใช้พันธุ์นี้เพราะน้ำเยอะชานนิ่มนะครับ น้ำเยอะชานนิ่มลำใหญ่นะครับ เป็นอ้อยสิงคโปร์เหมือนกันนะแต่ว่าลำมันจะใหญ่ ออกมาแต่ละลำนี่โตๆนั่นนะครับลำหนึ่งเนี่ย นี่ขนาดตอแรกนะครับนี่ขนาดเล็กๆอันนี้ตอไม่ใหญ่นะครับนี่ อันนี้ยังไม่ใหญ่นะ ถ้าใหญ่ก็จะใหญ่มากเลยครับ ถ้าปลูกดีๆนะปลูกเบียดไปหน่อยเท่านี้ คือว่าจะปลูกเอาพันธุ์มานะครับ นี่ครับหน่อ ดูหน่อที่มันใหญ่ๆเห็นไหมครับเนี่ย หน่อใหญ่มากครับเห็นไหมครับ สิงคโปร์เหลืองสิงเนี่ยลอกมามันก็จะออกเหลืองเลยเริ่มเหลืองๆได้ไหมครับ สิงคโปร์ระยองลำมันออกจะเหลืองกว่า สิงคโปร์โบราณนะครับ แต่บางลำก็เขียวครับเพราะมันอยู่ในร่มถ้าถูกแดดอะจะเหลืองเหลืองเลยเนี่ย ตรงนี้ก็จะตัดไปขยายหมดนะครับนี่ ก็จะตัดกอนี้ก็มีอยู่ตัวแรกก็มีอยู่6 ลำผมก็ตัดไปแล้ว3 ลำครับนี่ก็เหลืออยู่2 ลำเนี่ย มีอยู่6-7 ลำจำไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่าตัดไป3กอนี้นะ ตัดไป3 ลำแล้วไปขยาย ตอนแรกน้ำมันท่วมครับผมก็อยากจะปลูกเขาปลูก อย่างอื่นแล้วมัน ไม่เท่มั้งไม่รู้ <laughs> ผมชอบนะอ้อยแบบนี้ลำใหญ่ชานนิ่มเนี่ย ลำใหญ่ชานนิ่มลำใหญ่เนี่ยยาวเนี่ย ผมชอบอย่างนี้นะครับ ซึ่งใครชอบเหมือนผมมั่งหรือเปล่าไม่รู้ แต่ค่อยๆขยายไปนะครับปีต่อๆไปก็จะ ได้ผลผลิตได้จะถ่ายให้ดู ช่วงนี้ก็คือว่าเราย้ายมาตั้งแต่น้ำท่วมครับ นี่กอนี่เห็นไหมครับนี่ก็ตัดไปก็ขึ้นใหม่เป็นหน่อใหญ่ๆนะครับนี่หน่อใหญ่เลย นี่ผมก็ตัดไปขยายนี่หน่อสองมันขึ้น แรกเนี่ยนะครับขึ้นมาหลายหน่อเหมือนกัน ก็เหลืออยู่ลำหนึ่งเนี่ยลำนี้ ก็จะตัดไปขยายเหมือนกันเนี่ยตัดไปให้หมด ตอนนี้1 2 3 4 5ออกมา5หน่อ6โอ้ย6นี้หน่อนี้ไม่น่าจะได้เรื่องหน่อนี้หน่อเล็ก อาจจะแตกมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็แตกมาอีก เพราะเรามันปลูกชิดไปอะครับ ตอนแรกก็ว่าจะตอนนั้นน้ำมันท่วมนะที่มันยังเราไม่ได้คิดจะ ปลูกให้มันเป็นธุรกิจคือเอาเก็บพันธุ์ไว้เฉย ก็เลยปลูกถี่ๆโดยไม่ได้คิดคำนวณอะไรก็ปลูกประมาณเมตรกว่าๆเนี่ยมันก็เลยอย่างเงี้ย ต้องปลูก2 เมตรครับอ้อยนี่ต้องปลูก2 เมตรคูณ2 เมตรนะห่างๆอ่ะ แล้วก็ใส่ต้นพันธุ์เยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ บำรุงดินให้ถึงนะครับ ขุดลึกสักหน่อยนึงนะขุดลึกสัก35 เซน35 เซนก็ได้ปลูก ชำก่อนนะครับให้ มันขึ้นเป็นต้นมาก่อนค่อยไปลงปลูกถ้าปลูกเลยเนี่ย มันจะเน่าส่วนใหญ่นะ จะออกอ้อยพันธุ์นี้จะปลูกยากหน่อยเพราะว่ารากมันน้อยนะครับบางทีผมไปชำตัดไปชำก็รอดน้อยเพราะว่า รากมันไม่เกิดนะครับยิ่งดำไอ้ท่อนแก่ๆไม่ค่อยเกิดต้องเป็นลำอ่อนๆนะครับใครสนใจพันธุ์นี้ก็สอบถามไปก่อนนะ ถ้ามันได้ยังไงแล้วผมก็จะ บอกอีกทีนึง นี่ก็เหลือตอนนี้เหลืออยู่กี่ลำมา1 2 3 3 4 5 6เหลืออยู่6ลำนะครับ6ลำนี่ก็ตัดได้ประมาณสัก ลำหนึ่งก็คงจะได้ประมาณสัก3-4 ท่อนนะ3 ท่อน นะครับประมาณนี้แหละ ถ้าอีก 2-3 วันถ้าผมถ่ายนี่ถ้ายังไม่มีใครมาเอาผมก็ตัดไปขยายหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะตัดไปขยายแล้ว เก็บไว้ปลูกปีหน้าเอาปีนี้ก็คง ไม่ใช่เก็บไปปลูกปีหน้าคือท่อนพันธุ์ต่อไปในชุดต่อไปก็จะ เอาไว้ขยายไว้เป็นนั่นนะครับเพราะได้50 กอนั้นก็คงจะได้ครับอย่างน้อยก็200-300 กอแหละ อ้อยบางชนิดที่ว่ามันดูแล้วมัน ไม่เข้าหูเข้าตาผมก็จะโละออกไปเอาอันใหม่มาปลูก เอาที่มัน ถูกใจเราครับอ้อยพันธุ์นี้มันถูกใจครับ ขึ้นมาแล้วมันก็มันรอดฝนมาแล้วมันรอดน้ำท่วมมาแล้วมันก็สวยงามดี นี่สิงคโปร์โบราณถ้าปลูกอย่างนี้ก็ดีครับนี่ว่าเหลืองสิงคโปร์โบราณนี่ผมปลูกห่างครับนี่2 เมตรนะ แล้วดินก็ดีนะครับกอนี้ก็ได้2 4 6 8 9 9 ลำนะครับอันนี้ก็9 ลำอยู่ ยังไม่โตนะครับนี่ก้อยแต่ดินมันอะค่อนข้างจะดีหน่อย ตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นผมสับอะไรผมเศษ อ้อยเล็กๆอะไรผมก็กองไว้มันเปื่อยนะมันก็เป็นสารอาหารไป ก้นกล้วยหอมทองอะไรมั่งอยู่ข้างๆอะตอนนี้ก็จะนะดินมันดีอะดินมันร่วนซุยมันมี พวก กล้วยอยู่นะครับรากกล้วยอะไรมันก็ช่วย ให้กล้วยให้อ้อยลำใหญ่ ก็ถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายเรื่องอ้อยสิงคโปร์ระยองนะครับ กับอ้อยสิงคโปร์โบราณ มันก็คล้ายกันลำมันคล้ายกันมากครับ แต่ว่าสีมันไม่เหมือนเนี่ยลอกมานะสีมันออกเขียว เหลืองสิงคโปร์โบราณนะครับ เขียวแต่ว่า สิงคโปร์ระยองลำมันออกจะเหลือง เหลืองเหลืองกว่าลำใหญ่กว่า นะครับ ส่วนอื่นก็คล้ายกันหมดไม่ดูไม่ออกหรอกอันใด ดูอย่างเดียวคือผิวนอกมันนะครับ สีเหลืองและลำใหญ่ มันก็เหมือนกันหมดไม่ว่าใบนะครับ ใบ ทางขนขืนอะไรคล้ายกันหมด มีผิดแผกกันคือลำขนาดของลำแล้วก็สีของลำ ยังไม่เหมือนกัน นะครับ ก็ถ่ายให้ดูวันนี้ก่อนนะครับ จบด้วยภาพ อ้อยสิงคโปร์ระยองนะครับ ลำนี้ นี่ครับสิงคโปร์ระยอง นี่ครับสีเหลืองเห็นไหมครับดูสีผิวต่างกันนะ สีลำก็คนละต่างกันเลยสีเหลือง ออกเหลืองลำคอดๆหน่อย ครับผม